อันนี้ตัวกันครับผม ตลาดกำลังใส่ไก่ตัดครับ ใส่น้ำจิ้มครับ สองสูตรเลยครับ พบกับช่องบ่าวนะชาแนลนะครับ วันนี้พามาดูอาหารทะเลครับ ยกทัพมาจากมหาชัยครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม แมงดาทะเลครับ ปูสด นี่ครับ
ปูครับ ราคาครับ ปูนะครับผม
หมึกยักษ์ หมึกสดครับ
เขาย่างตัวใหญ่อ้วน
นี่ครับ ดูราคาครับ มาจากมหาชัยครับ 350 บาทครับ พี่ ย่างให้ด้วยนะครับ แห้งนะครับ
ปูม้าแกะห้ากล่องสุดท้ายนะ
แล้ว
สุดท้ายนะครับรถแรกแจกแถมเลยนะครับ
ราคา เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
นี่ไง
เท่าไหร่คะ เหลือ 250 เอา
ปูม้าดองนะครับ สองกล่อง 110 บาทนะครับ ปูม้าดองสองกล่อง 170 บาทนะครับ
มีหลายราคา
ปูม้ากุ้งดองนะครับ สองกล่อง 170
หมึกกระต่อยตัว 100 ครับ หมึกแห้งครับ ถุงละ 100
ตอนพ่อเคยเข้าโรงพยาบาล
กุ้ง 100 เดียวครับ 100 เดียวหมดเลย กุนเชียง ปลาตะเพียนต้มเค็มครับ อันนี้ปลาทู ตัวละ 50 เด็ดๆ ครับ ข้าวเกรียบปลา
อันนี้รสอะไรคะ
รสปาปริก้าจ้ะ อันนี้รสดั้งเดิม
ครับ
รวมกันได้หมดเลย
ได้
ปลาจ่างร้อนๆ
อันนี้อะไร ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เส้นอะไรคะเนี่ย
มันมี
อ๋อ เส้นหมี่
บอกด้านล่าง
อ๋อ มีแต่เส้นหมี่ เขารวมสะ รวมได้เนาะ
รวมได้
ลำไย
อันนี้มันเป็นลำไยสีชมพู
นี่ครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปชิมอยู่บ้านนะครับผม รอตามตอนชิมครับ ฮอดบ้านแล้วครับผม เรียกน้ำย่อยนะครับ นี่ครับ เสี่ยบาสมาพอดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาครับ กินปลาหมึกด้วยกันครับ จวดจวดแซ่บๆ ครับวันนี้
ครับ เพิ่งได้มาจากงานนะครับ
วันนี้ลงทะเลครับวันนี้
มาจากมหาชัย เสี่ยบาสตัดเพิ่ง
วันนี้บ่ได้ขึ้นโคกลงทะเลครับ เอาหนวดมันก่อนเลยเด้อบัดนี้
ฉ่ำๆ เลยครับ โอ้ มีครับ ไหลไปที่นั่น แล้วจะมาชิมกันดู โอ้ หนวด จิ้มสองอย่างครับ นี่ครับ
ลงทะเลนะครับ มื้อนี้ลงทะเล ทะเลครับ จักมื้อ ลงทะเลจักมื้อครับ
เด็ดๆ ครับ น้ำปูครับผม เนื้อปู ใส่น้ำจิ้มแบบสองสูตรเลย เนื้อแน่นอยู่ครับ
ไปกินตกเย็นแล้วเว้ย โอ้ ไปแข่งเขาเดียว
ผมมีเขาแล้วครับวันนี้ กินเหลนเลยครับวันนี้ เอาบ่ได้มีครับ โอ้ แกะข้าวอยู่แล้วครับผม แซ่บ
กับแกล้มชั้นดีครับวันนี้ กับแกล้มชั้นดี
เสียบายครับ สองคน
มึกตัวใหญ่ๆ ครับ มึกตัวใหญ่
ๆ เอาหมดเด้อ เอาไม่ต้องกินดอกมัน กินแต่ว่ามึกก็เลยก็อิ่มหมดแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ปูจ้อครับ ปูจ้อ เนื้อปูเนียนๆ ครับ
นี่ครับ เนื้อปูครับ เน้นๆ ได้เลย กินแต่หนวดมันก็อิ่มแล้วครับ
จุ่มสมมาตั้งไหน
แซ่บครับ น้ำจิ้มร้านแล้วบ่
ได้แล้วครับ ผสมแล้วทั้งซีฟู้ดทั้งยังดอก เอา
เสี่ยบาสการันตีครับ แซ่บ อันนี้ตัวมันครับผม เสี่ยบาสกำลังใส่กรรไกรตัดครับ โอ้ครับ โอ้โห ใหญ่ คุ้มครับตัวนี้ กินหลายคนครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานมากินนำอยู่ครับ ครับ อยู่หลายคนครับ อยู่นำอ้าย เสี่ยบาสครับ อ้ายไส้ครับผม กินแต่ปลาหมึกนะครับ บ่มีข้าวแล้วครับมื้อนี้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าจะมีเมนูหยังมาฝาก ฝากติดตามครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ
จวดจวดครับ จวดจวด 10 ใบมา ไอ้นี่ 10 ใบแล้วบ่ 10 ใบ